สวัสดีครับ สมาชิกและผู้สนใจ ในงานอิสระ สนใจใน รายได้เสริม อาชีพเสริม สนใจในเรื่องของงานออนไลน์ สนใจในเรื่องของงาน ทำที่บ้านนะครับ อยู่ที่บ้านก็ทำได้ วันนี้ผมอยากจะมาแบ่งปันนะในเรื่องของงานอาชีพ และก็รายได้ วัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ วันนี้นะครับ สามารถที่จะสร้างเงินแสน ด้วยระบบ เอ็ม จี เอ็ม ของศรีกรุงโบรกเกอร์ได้ยังไง ครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทย นะวันนี้ถ้าคุณพร้อมถ้าคุณสนใจ ระบบ เอ็ม จี เอ็ม ของศรีกรุงโบรกเกอร์นะคือทางลัดสู่ความสำเร็จ นะศรีกรุงโบรกเกอร์ เอ็ม จี เอ็ม ก็สามารถสร้างรายได้ แสนต่อเดือนได้ เรามาดูกันครับว่า เราจะเข้าร่วมกับ ระบบของ เอ็ม จี เอ็ม ในศรีกรุงโบรกเกอร์ได้ยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะฮะเราต้องสมัครเข้ามาก่อนนะฮะสมัครเข้ามาเป็น สมาชิกของศรีกรุงโบรกเกอร์ก่อน นะด้วยค่าสมัครเพียง สองร้อย บาท นะสมัครครั้งเดียวครับใช้ได้ตลอดชีพเลย นะหลังจากที่สมัครเรียบร้อยแล้ว นะก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ดังต่อไปนี้นะครับ อันดับแรกเลย นะท่านสามารถที่จะซื้อพรบ หรือประกันภาคสมัครใจ นะไม่ว่าจะเป็นประกันหนึ่ง สอง สาม หรือสองบวกสามบวกก็แล้วแต่ ท่านสามารถที่จะซื้อได้ในราคาสมาชิก นะและซื้อได้ตลอดชีพเลย นะ อันต่อไปครับข้อต่อไปนะครับก็จะได้รับประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคล นะหรือที่เราเรียกว่า พี เอ นะครับ หนึ่งแสน บาท ระยะเวลาหนึ่งปีนะครับตรงนี้ นะสิทธิข้อต่อไปคือสามารถที่จะ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะผ่อนแบบไม่มีดอกเบี้ยได้ สูงสุดถึงหกเดือน นะท่านสามารถที่จะเปิดหน้าร้านขายพรบขายประกันภาคสมัครใจได้ นะเปิดร้านเป็นของตัวเองที่บ้านได้เลย นะฮะ ท่านมีสิทธิ์ที่จะสร้างรายได้จากระบบของ เอ็ม จี เอ็ม และอื่นๆนะครับที่ เดี๋ยวยังไงผมจะค่อยๆแจ้งไป ซึ่งสิทธิประโยชน์ตรงนี้ นะมีเยอะมากเลยทีเดียว นะเรามาดูครับว่า ถ้าคุณสนใจทำกับระบบ เอ็ม จี เอ็ม เนี่ยคุณจะมีรายได้ยังไงนะและ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สร้างเงินแสนได้ยังไงนะครับ นะ รายได้ ของระบบ เอ็ม จี เอ็ม นะมีรายได้เกิดจากสามช่องทาง ช่องทางที่หนึ่งก็คือรายได้จากการขาย นะ ขายก็มีค่านายหน้าให้ นะซึ่ง ข้อที่สองนะครับก็มีรายได้จากค่าแนะนำ และข้อที่สามครับก็มีรายได้จากค่าสายงานและก็ค่าตำแหน่ง นะเรามาดูรายได้ข้อที่หนึ่งครับก็คือรายได้จากการขาย นะปัจจุบันนี้ศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับมีบริษัทประกันภัย นะให้สมาชิกได้เลือกขายให้สมาชิกได้เลือก อซื้อใช้ นะมากกว่าสามสิบบริษัท นะปัจจุบันนี้ นะและก็ มี รายได้มีค่าในหน้าให้ทุกบริษัทนะครับอยู่ที่ว่าท่านจะเลือกขายของบริษัทไหนก็ได้แล้วแต่ท่านนะครับก็จะเกิดรายได้จากการขายตรงนี้เป็นข้อหนึ่งนะครับ รายได้ข้อที่สองก็คือรายได้จากค่าแนะนำ นะเราลองมาดูครับว่ารายได้จากค่าแนะนำเนี่ยเป็นยังไง วันแรกที่คุณสมัครเข้ามานะทุกคนจะอยู่ในระดับหกหมดเลย นะอยู่ในระดับหกหมดเลย ก็คือระดับของสมาชิกครับซื้อใช้รับส่วนลดไป นะและทีนี้เมื่อเราเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ นะเราสมัครมาเป็นสมาชิกเราซื้อเราได้รับส่วนส่วนลด นะซึ่งคุ้มมาก เราก็ไปบอกต่อเราไปแนะนำต่อให้กับคนที่เรารู้จักครับคนที่เรารัก สมมุติว่าไปแนะนำคนที่เรารักมาสักสามคน นะก็มาสมัครเป็นสมาชิกของศรีกรุงโบรกเกอร์ นะทุกคนก็เริ่มที่ระดับหกหมดเลย นะคุณจะมีรายได้จากตรงนี้ครับเป็นรายได้ข้อที่สองครับคือคือรายได้จาก ค่าแนะนำนะฮะตรงนี้บริษัท จ่ายให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ นะฮะจ่ายให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวท่านดูนะครับว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะสร้างเป็นรายได้เดือนละแสนได้ยังไง นะท่านมี รายได้จากค่าแนะนำตรงนี้ครับคนละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฮะท่านแนะนำกี่คนก็ได้นะครับจะร้อยคนห้าร้อยคน หนึ่งพัน คนแล้วแต่ท่านครับนะเพียงแค่ท่านบอกบอกต่อเอาประโยชน์ตรงนี้ไปบอกต่อท่านก็สามารถที่จะ แนะนำให้เขามาเป็นสมาชิกได้แล้วนะครับพอเขาซื้อเขาได้รับส่วนลดด้วยนะยังไม่พอเขาได้ประกันอุบัติเหตุอีก หนึ่งแสนนะครับ นะ หลังจากที่เราแนะนำสมาชิกเข้ามานะเข้ามาซื้อใช้รับส่วนลด เขาก็โอ้เห็นว่าดีเขาก็ไปบอกต่ออีกนะสมมุติว่าหกท่านนี้นะหกท่านนี้ไปบอกต่อคนที่เขารักมาอีกสามคน นะคุณหกท่านนี้นะคุณหกท่านนี้ก็จะมี รายได้จากค่าแนะนำครับคนละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ใครเป็นผู้แนะนำคนนั้นได้นะครับนะใครเป็นผู้แนะนำคนนั้นได้ นะจะแนะนำกี่คนก็ได้อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ นะครับอ่ะคุณห้านะครับคุณห้าท่านนี้มาจากไหน คุณห้าท่านนี้สมัครเข้ามาครั้งแรกก็เป็นเป็นคุณหกแหละอยู่ในระดับหก นะบังเอิญครับเขาสามารถที่จะสร้าง ยอดขายจากระบบของ เอ็ม จี เอ็ม ได้ นะหรืออีกอย่างเขามีบัตร นะมีบัตรอนุญาตนายหน้านะจากคปภ.เรียบร้อยแล้วนะมีบัตรนายหน้านะครับเอาง่ายๆมีบัตรนายหน้า ระบบ เอ็ม จี เอ็ม ก็ให้เขาขึ้นไปอยู่ระดับห้าได้เลยนะครับเป็นทางลัดอีกทางหนึ่งเพราะฉะนั้นท่านสมัครเข้ามาเนี่ยถ้าท่านอยากขึ้นระดับห้า ง่ายๆเลยครับทางลัดก็คือไปสอบบัตรนายหน้าท่านจะดูอยู่ในระดับห้านะเห็นไหมครับว่า ท่านอยู่ระดับหก ท่านแนะนำเขาเข้ามาเขาเป็นระดับห้าแซงคุณแล้วนะครับนะแซงคุณละแต่ว่าเป็นคนที่คุณแนะนำครับคุณก็จะได้รับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะเป็นรายได้จากค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่ว่าเขาจะซื้อเท่าไหร่ นะจะซื้อ สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ก็แล้วแต่ นะคุณก็จะได้รับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากตรงนั้น นะครับตลอดไปเลย นะตลอดชีพเลยก็ว่าได้ถ้าเขาชดใช้รถตรงนี้ ไปจนถึงอายุ แปดสิบ เก้าสิบ นะและมีการ ต่อภาษีต่อพรบทุกปีเลย คุณก็ได้รับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับตลอดไปเลย นะ อ่าคุณสี่ก็เช่นกันครับคุณสี่ก็พัฒนามาจากคุณห้าทำยอดได้แต่คุณสี่ก็เป็นคนที่คุณแนะนำมาคุณก็ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคุณก็ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าเขาจะอยู่ระดับไหนแต่ถ้าเป็นคนที่คุณแนะนำครับคุณมีรายได้ข้อที่สองตรงนี้ครับรายได้จากค่าแนะนำ นะก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณห้า นะไปบอกต่อไปแนะนำ สมาชิกใหม่มาอีกสามคนนะสตาร์ทที่ระดับหก นะคุณห้าก็จะได้รับคนละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากคนที่เขาแนะนำเข้ามานะ คุณสี่แนะนำมาอีกสี่คนนะแนะนำระดับหกมาสองคน ระดับห้านี่มีมีบัตรนายหน้าอีกสองคนเป็นสี่คน คุณสี่จะได้รับ ค่าแนะนำนะครับจะมีรายได้จากค่าแนะนำแนะนำตรงนี้คนละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะนี่คือรายได้จากค่าแนะนำนะครับไม่จำกัด คุณจะแนะนำกี่คนก็ได้ร้อยคนห้าร้อยคนหรือ หนึ่งพัน คนก็ได้ นะคุณจะมีรายได้จากค่าแนะนำตรงนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูรายได้ข้อที่สาม นะครับรายได้จากค่าสายงาน หรือว่าค่าตำแหน่ง นะครับเป็นยังไงครับ ในระบบของ เอ็ม จี เอ็ม นะครับจะมีอยู่ทั้งหมดหกระดับด้วยกัน นะถ้าสมัครเข้ามา อาจจะเริ่มต้นที่ระดับหกนะครับ ซื้อใช้รับส่วนลด นะตรงนี้รายได้ข้อนี้ระดับหกจะไม่มีนะครับค่าตำแหน่งจะเป็นศูนย์ นะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คือไม่ได้ค่าตำแหน่งหรือว่าค่าสายงานนะครับ แต่ถ้าอยู่ในระดับห้าเนี่ย ก็จะมีค่าสายงานหรือว่าค่าตำแหน่งให้ สามเปอร์เซ็นต์ ระดับสี่ นะมีค่าตำแหน่งให้ สี่เปอร์เซ็นต์ ระดับสาม นะมีค่าสายงานหรือค่าตำแหน่งให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ระดับสอง นะมีค่าตำแหน่งให้ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ระดับหนึ่งนะครับมีค่าตำแหน่งให้ หกเปอร์เซ็นต์ อ่าวันนี้นะครับ หลังจากที่สมัครเข้ามานะทุกคนอยู่ในระดับหกเหมือนกันหมดเลยนะเริ่มต้นเหมือนกันสมัครเข้ามาก็เริ่มต้นที่สมาชิก คือระดับหก นะ ใช้ดีไปบอกต่อนะและแนะนำคนมาสมัคร เข้าสู่ระบบ MGM นะเป็นระดับหกหมดเลย นะฮะระดับหก สามคน ตรงนี้ค่าสายงานและค่าตำแหน่ง ไม่ได้นะครับนะเพราะว่าระดับหกเห็นไหมครับไม่มีค่าตำแหน่งค่าตำแหน่งเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะแต่ ค่าแนะนำยังได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ คุณห้าเห็นไหมฮะคุณห้าเป็นคนที่คุณแนะนำเข้ามาคุณอยู่ อยู่ระดับหก นะคุณห้ามีบัตรในหน้า นะครับ คุณก็ไม่ได้ค่าสายงานไม่ได้ค่าตำแหน่งนะเป็นศูนย์นะครับ นะ คุณสี่ก็เช่นกันคุณสี่ก็คนที่คุณแนะนำเข้ามา ก็ไม่มีค่าสายงานหรือค่าตำแหน่งให้ คุณจะแนะนำมาร้อยคนห้าร้อยคนหรือว่า หนึ่งพัน คนก็ ไม่มีค่าสายงานหรือว่าค่าตำแหน่งให้ตราบใดที่คุณยังอยู่ในระดับหก นะครับระดับหกสรุปก็คือไม่มีค่าสายงานหรือค่าตำแหน่ง นะแต่ถ้าเป็นระดับ ระดับห้า นะระดับห้าพัฒนามาจากระดับหกครับก็คืออมียอดแสนห้านะแสนห้าหมื่นบาทภายในสามเดือนหรือมีบัตรในหน้านะตรงนี้ก็จะมีค่าสายงานและค่าตำแหน่งเกิดขึ้นนะครับก็คือจะมีค่าตำแหน่งอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ นะ สามเปอร์เซ็นต์ รับยังไงครับนะวันนี้คุณอยู่ระดับห้าครับไปแนะนำสมาชิกใหม่เข้ามาอยู่ในระดับหก นะสมมุติว่าแนะนำสามคน นะสามคน นะครับคุณก็จะมีค่าตำแหน่ง นะครับหรือว่าค่าสายงานจาก คุณหก สามคนเนี่ยนะ คนละ สามเปอร์เซ็นต์ นะหรือว่าคุณหกมีสายงานกี่คนก็แล้วแต่ นะคุณห้าคุณก็จะได้ สามเปอร์เซ็นต์ นะเป็นค่าตำแหน่งนะครับไม่จำกัดนะฮะ คนต่อไปครับคุณห้าอ้าวทีนี้ระดับห้าชนระดับห้า นะสังเกตให้ดีนะครับตำแหน่งเท่ากันนะครับตำแหน่งเท่ากัน นะห้าชนห้าตรงนี้เนี่ยค่าสายงานหรือว่าค่าตำแหน่งไม่มีนะครับเป็นศูนย์ นะเพราะถือว่าตำแหน่งเท่ากัน จะไม่เอายอดมานับรวมหรือจะไม่มีค่าตำแหน่งให้ นะครับ ดูต่อนะครับคุณหกท่านนี้ นะครับผู้ใช้ดีเนี่ยบอกต่ออย่างเดียวเลยนะบอกต่ออย่างเดียวเลย อ่าก็แนะนำคนมาสมัครสามคน นะ คุณหกท่านนี้ไม่ก็ไม่ได้ค่าสายงานไม่ได้ค่าตำแหน่ง นะแต่ว่าค่าตำแหน่ง สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคูณห้านะ คูณห้า มีค่าตำแหน่งอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ คูณหกไม่ได้นะ สามเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ครับจากคูณหกตรงนี้ก็จะวิ่งขึ้นไปหาคูณห้าครับ สามเปอร์เซ็นต์ คูณห้ารับไป นะครับอ่ะต่อไป นะครับ คุณอยู่ระดับสี่ นะพัฒนาขึ้นไป นะจากระดับห้าเป็นระดับสี่ คุณแนะนำหกเข้ามาสามคน ตรงนี้ค่าสายงานหรือค่าตำแหน่งเกิดแล้วครับคุณอยู่ระดับสี่เนี่ยคุณมีค่าตำแหน่งอยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ คุณแนะนำเข้ามาคุณก็ได้รับค่าตำแหน่งไป สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องของค่าตำแหน่งที่เขากำหนดมาไว้และก็จ่ายตามจริงตรงนั้นเลย นะครับอ่าสังเกตนะครับคุณแนะนำคุณห้าเข้ามานะสี่กับห้านะครับต่างกันอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับสี่กับห้าต่างกันอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสี่ นะก็จะได้จากคุณห้าตรงนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ อ่ะคุณหกคุณหกท่านนี้นะครับแนะนำสมาชิกใหม่มาสาม สามคน นะคุณหกก็ไม่ได้ค่าสายงานไม่ได้ค่าตำแหน่ง นะแต่นี้ ค่าตำแหน่งจะวิ่งขึ้นไปหาคุณสี่ครับตามตำแหน่งเลยก็คือ สี่เปอร์เซ็นต์ นะวิ่งขึ้นไป สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะคุณห้านะฮะคุณห้าแนะนำคุณหกมาสามคนเป็นโครงสร้างนะเป็นทีมงานของคุณห้าทั้งหมดคุณห้ารับค่าตำแหน่งไปคนละ สามเปอร์เซ็นต์ ครับเห็นไหมครับอ่าคุณอยู่ระดับสี่คุณได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับนะเพราะระดับสี่ได้ สี่เปอร์เซ็นต์ จ่ายให้ห้า สามเปอร์เซ็นต์ คุณได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่า ในโครงสร้างของห้าทั้งหมดนะฮะในทีมงานของห้าทั้งหมดเอาตั้งแต่ห้าลงไปแล้วก็ทีมงานทั้งหมด นะฮะ ไม่ว่าจะมียอดเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับคุณสี่ ก็จะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่าคุณสี่จะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลองดูนะครับว่าสมมุติว่าโครงสร้างของคุณห้าเนี่ย work มากเลยนะมีสมาชิกเข้ามาสมัครเยอะแยะมากมายมีคนขยายงานไปเรื่อยๆ สมมติว่าในทีมงานของคุณห้านะครับมียอดหนึ่งล้านบาท นะมียอดหนึ่งล้านบาทครับ คุณอยู่ในระดับสี่คุณจะขายหรือคุณไม่ขายก็ได้ คุณจะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากโครงสร้างของคุณห้านะครับเพราะอยู่ในสายงานของคุณเป็นคนที่คุณแนะนำเข้ามานะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งล้านคุณรับ หนึ่งหมื่น บาทครับของ อ่า สายนี้ทั้งหมด นะ ลองคิดดูนะครับว่าวันนี้ถ้าคุณสร้างคุณห้าแบบนี้สักสิบสาย นะคุณสร้างขึ้นมาสักสิบสายและแต่ละสายมียอดหนึ่งล้านบาท นะ คุณได้สายละ หนึ่งหมื่น ครับนะสิบสายก็ หนึ่งแสน เห็นไหมครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สร้างเงิน หนึ่งแสน บาท ได้ละ นะครับและได้ตลอดเลยนะครับ นะทุกครั้งที่เขามียอดนะคุณจะได้แบบนี้ไปตลอด นะไปตลอดชีวิตเลยก็ว่าได้ นะฮะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าอันนี้ก็คือ ช่องทางรายได้ทั้งหมดนะครับหนึ่งก็คือจากการขายเอง นะสองก็คือจากค่าแนะนำนะครับและสามก็มาจากค่าสายงานหรือว่าค่าตำแหน่ง โครงสร้าง ตามแผน MGM ของศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับ นะให้ดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับระดับชั้นมีอยู่หกระดับเนาะแล้วก็มีอยู่หกตำแหน่ง นะทุกคนที่สมัครเข้ามานะครับก็เป็นระดับหกเป็นระดับของ member สมาชิกนะครับระดับห้าเรียกว่าเป็นหัวหน้าขยายงาน ระดับสี่เป็นผู้จัดการขยายงานนะครับระดับสามเป็นผู้อำนวยการบริหาร สองเป็นผู้อำนวยการอาวุโส ระดับ ระดับหนึ่งนะครับเป็นรองกรรมการฝ่ายบริหาร นะครับระดับหกเนี่ยท่านสมัครเข้ามานะท่านไม่ต้องกลัวนะครับว่าบริษัทจะมาบังคับท่านขายนะไม่ต้องไปซีเรียสตรงนี้เลยนะเพราะระดับหกสมัครเข้ามาแน่นอนครับท่านซื้อใช้รับส่วนลดท่านก็รับส่วนยศส่วนลดมาตรฐานไป นะ เขาจะไม่บังคับยอดนะครับ ไม่มีการบังคับยอดใดๆทั้งสิ้นแต่เมื่อมีการแนะนำนะใช้ดีและบอกต่อคุณได้ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับตลอดชีพเลย นะแต่ถ้าอยาก สร้างรายได้ตามแผนของ MGM ก็พัฒนาจากระดับหกขึ้นมาระดับห้านะครับง่ายๆเลยก็คือ สร้างยอดขึ้นมานะครับ สามเดือนเนี่ยให้มียอดแสนห้า ก็เฉลี่ยเดือนละห้าหมื่น นะคุณก็จะขึ้นเป็นระดับห้าเป็นหัวหน้าขยายงาน นะหรือมีทางลัดอีกทางหนึ่งนะครับคุณก็ไปสอบบัตรนายหน้ามา เมื่อคุณได้บัตรนายหน้ามานะครับคุณก็จะขึ้นไปเป็นระดับห้าโดยอัตโนมัติเลย นะมาแจ้งให้กับทางบริษัทคุณก็ขึ้นเป็นระดับห้า เป็นหัวหน้าขยายงาน นะตรงนี้ก็จะมีค่าแนะนำให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับมีค่าตำแหน่งให้ สามเปอร์เซ็นต์ นะจากระดับห้าจะพัฒนาขึ้นไปเป็นระดับสี่นะครับซึ่งเรามีเป้าหมายอยู่ข้างบนนะเป้าหมายเป็นระดับหนึ่ง นะสมมุตินะครับ เราก็ สร้างยอดนะครับ สามแสน บาท ภายในสามเดือนนะครับเอาตั้งแต่เราลงไปเอง เอาตั้งแต่เราลงไปเลยนะครับเราจะขายเองให้ได้ยอด สามแสน เราก็ขึ้นเป็นระดับสี่ นะเราไม่ขายเลยแต่ว่าทีมงานที่เราแนะนำเข้ามามีการขยายงานแต่สามารถสร้างยอดได้ สามแสน คุณก็เป็นระดับสี่ นะในระดับสี่เป็นผู้จัดการขยายงานครับจะมีค่าแนะนำให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีค่าตำแหน่งให้ สี่เปอร์เซ็นต์ ครับรวมแล้วเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะอยากพัฒนาต่อขึ้นไปได้อีกนะครับทีมงานมีการขยายงานมากขึ้น ก็ ทำยอดต่อไปนะครับสร้างยอด ยอดขายต่อไป เฉลี่ยสามเดือนเนี่ยให้ได้ เก้าแสน นะเมื่อได้ เก้าแสน นะครับตำแหน่ง ของท่านก็จะเป็นตำแหน่งผู้อำนวยการบริหาร นะหรือว่าอยู่ในระดับสามนั่นเอง นะ เก้าแสน ภายในสามเดือน นะครับหรือเฉลี่ยเดือนละ สามแสน นะก็จะมีค่าแนะนำให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ค่าตำแหน่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วเป็น หกเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าและหลังจากนั้นอยากขึ้นเป็นผู้อำนวยการอาวุโสนะก็ต้องทำยอดให้ได้ สองล้าน เจ็ดแสน นะ สองล้านเจ็ดแสนบาท เอาตั้งแต่เราลงไปนะครับ เรามีความสามารถเราเก่งเราขายเองก็ได้ นะขายแล้วได้ยอด สองล้านเจ็ดแสน ขายเองเลยนะคุณก็ขึ้นเป็นผู้อำนวยการอาวุโสนะครับเป็นระดับสอง นะตรงนี้จะมีค่าแนะนำให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีค่าตำแหน่งให้ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะทีนี้อยากขึ้นเป็นระดับหนึ่งบ้างนะครับอ่าตรงนี้ต้องมียอดเฉลี่ยภายในสามเดือน หกล้านนะครับอ่าเฉลี่ยก็เดือนละสองล้าน นะครับไม่ยากนะครับเนี่ยสองล้านเพราะมีคนทำได้ อยู่ระดับหนึ่งก็จะได้รับค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะบวกค่าตำแหน่งอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะและปัจจุบันนี้ศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับก็ได้ สร้างตำแหน่งเพิ่มเติมขึ้นมาได้ เนื่องจากว่าคนที่อยู่ระดับหนึ่งเนี่ย ทำยอดขายสามเดือนมากกว่าหกล้านบาทบางคนสิบล้านบางคนยี่สิบล้าน นะศรีกรุงก็เลยมีตำแหน่งเพิ่มขึ้น นะมีตำแหน่ง ระดับหนึ่งบวก หนึ่งบวกบวกนะหนึ่งบวกบวกบวกแล้วก็หนึ่งบวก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 นะมีตำแหน่งไดมอนด์มีอะไรนะตรงนี้ผมจะเอาไว้ พูดใน อี พี ต่อไป นะครับโครงสร้างก็ ของระบบ เอ็ม จี เอ็ม ก็มีเท่านี้นะครับไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน นะครับทำง่าย นะไม่ขายขยายอย่างเดียวคุณก็สามารถ ทำให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สร้างเงินแสนได้ นะครับวันนี้นะครับถ้าคุณสนใจ นะผมแบ่งปันไปแล้ว ท่านเกิดชอบเกิดสนใจและเกิดอยากจะสร้างรายได้ ก็ติดต่อเข้ามานะครับตาม เบอร์โทรศัพท์นี้ นะฮะตามเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่หน้าจอหรือท่านจะแอดไลน์ส่วนตัวแล้วมาคุยกันนะและโทรมาคุยกัน นะมาปรึกษามาขอรายละเอียดเพิ่มเติม นะผมยินดีให้คำปรึกษา นะและยินดีที่จะชวนท่าน สำเร็จไปด้วยกัน นะสำหรับ อี พี นี้ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใน อี พี ต่อไป นะสวัสดีทุกท่านครับ